แรงแค้นอุบัติรัก ตอนที่ 1 ช่วงค่ำของวันถัดมา ดุจดาวพาหญิงสาวรุ่นพี่มาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมืองตามที่ได้รับปากเอาไว้กับลูอิส โดยเธอโกหกพริมาไปว่าชายหนุ่มนัดเธอมากินข้าวแต่ว่าเธอไม่อยากมาเพียงลำพัง จึงอยากให้พริมาช่วยมาเป็นเพื่อน คนเป็นพี่เองก็ไม่อยากปฏิเสธคำขอของน้องสาว จึงตกลงและยอมตามมา แม้จะรู้อยู่แก่ใจว่าตัวเองไม่ควรมาเป็นส่วนเกินระหว่างดุจดาวกับแฟนหนุ่มของเธอ พี่พริม เดี๋ยวพี่พริมเข้าไปในร้านก่อนได้เลยนะ ดาวว่ารอบเดือนดาวน่าจะมาน่ะ ดาวจะไปหาซื้อผ้าอนามัยแถวนี้ก่อน เสร็จธุระแล้วจะรีบตามเข้าไป ดุจดาวเอามือกุมท้อง ทำสีหน้าและท่าทางเหมือนไม่ค่อยสบายตัวเมื่อมาถึงหน้าร้านอาหาร ทั้งที่จริงๆแล้วเธอไม่ได้เป็นอะไรเลย แค่จะหาโอกาสออกมาให้ลูอิสกับพริมาได้อยู่กันตามลำพังก็เท่านั้น เดี๋ยวดาว พี่มีติดตัวอยู่อันหนึ่ง เอาไปใช้ที่ห้องน้ำในร้านก็ได้ หญิงสาวอายุมากกว่าหยิบผ้าอนามัยในกระเป๋ายื่นให้ แต่ดุจดาวแค่มองและยิ้มกลับ ไม่ได้หรอกพี่พริม ดาวแพ้ยี่ห้อนี้น่ะ ตอนนี้พี่พริมรีบเข้าไปข้างในร้านก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวพี่ลุยเขาจะรอนาน ไม่รอให้อีกฝ่ายได้ทักท้วง ดุจดาวเร่งฝีเท้าเดินหนีออกไปในทันที ทิ้งให้หญิงสาวรุ่นพี่ยืนงกงกเงิ่นเงิ่นอยู่ที่หน้าร้านเพียงลำพัง ร้านที่มองจากด้านนอกก็ดูหรูเสียจนเธอไม่กล้าจะเข้าไปใช้บริการ กระทั่งไม่นาน ระหว่างที่พริมากำลังลังเลว่าจะเข้าไปข้างในร้าน หรือควรจะรอดุจดาวอยู่ตรงนี้แล้วค่อยเข้าไปพร้อมกัน พนักงานในชุดเครื่องแบบบริการก็เดินเข้ามาทักทายเธออย่างสุภาพและใบหน้ายิ้มแย้ม สวัสดีครับคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงนัดกับคุณลูอิสเอาไว้ใช่หรือเปล่าครับ ค่ะ ใช่ค่ะ แม้จะสงสัยอยู่บ้างว่าพนักงานรู้ได้ยังไง แต่ก็ตอบกลับไปด้วยใบหน้ายิ้มเช่นกัน คุณลูอิสรอพบคุณผู้หญิงอยู่ด้านในแล้ว เชิญทางนี้เลยครับ บริกรหนุ่มผายมือให้หญิงสาวก่อนจะเดินนำเธอเข้าไปด้านในร้าน พริมาอมยิ้มเล็กน้อยแล้วเดินตามเข้าไปอย่างเขินๆ เมื่อถูกบริการอย่างดี ความรู้สึกของเธอตอนนี้ราวกับตัวเองเป็นลูกคุณหนูจากตระกูลสูงส่งที่กำลังเดินเข้าร้านอาหารแพงๆก็ไม่ปาน เจ้าของร่างแบบบางเดินเข้ามาถึงด้านในร้าน ตากลมมองสำรวจไปรอบๆตัวแล้วก็อดตื่นตาตื่นใจไม่ได้กับสถานที่ใหม่ๆที่เพิ่งเคยเข้ามา ตัวร้านที่เธอมองจากด้านนอกก็ดูว่าหรูแล้ว แต่ภายในร้านนั้นดูสวยและหรูหรายิ่งกว่า ด้วยการตกแต่งโดยใช้โทนสีน้ำตาลขาว ทำให้ร้านแห่งนี้ดูโปร่งสบายตา อีกทั้งเก้าอี้ที่วางอยู่ในร้านซึ่งถูกหุ้มด้วยหนังเนื้อดีสีน้ำตาลอ่อนกับผ้าคลุมโต๊ะสีขาว รวมถึงดอกกุหลาบสีแดงในแจกันที่ถูกตั้งไว้บนโต๊ะ ก็ยิ่งสร้างให้บรรยากาศภายในร้านมีความโรแมนติกเป็นอย่างมาก โคมไฟระย้าที่ส่องแสงวิบวับยามเมื่อต้องกับแสงไฟ ราวกับไฟดิสโก้กลางฟลอร์เต้นรำที่คลอเคลียด้วยเสียงเพลงบรรเลงจากเปียโนที่ตั้งอยู่ตรงกลางร้าน ซึ่งภาพทุกภาพทุกฉากที่พริมาได้เห็น ล้วนทำให้เธอรู้สึกประทับใจ แต่มันคงจะดีกว่านี้ หากหญิงสาวที่เป็นแฟนของชายหนุ่มได้มาเห็นมันเป็นคนแรก ไม่ใช่เธอ คุณลูอิสครับ คุณผู้หญิงมาถึงแล้วครับ พนักงานคนเดิมพาพริมาเดินมาถึงโต๊ะของลูกค้า VIP และเมื่อสิ้นเสียงของบริกรชาย คนที่นั่งหันหลังให้ก็หันกลับมามองหญิงสาวด้วยรอยยิ้ม คืนนี้ลูอิสอยู่ในชุดเสื้อเชิ้ตสีเข้มและเซ็ตผมมาเป็นอย่างดี เขาดูดีเป็นพิเศษ แตกต่างจากลุคของชายหนุ่มนักศึกษาที่พริมาเคยเห็นตอนอยู่ที่มหาวิทยาลัย ทั้งที่ไม่ได้เจอกันนาน แต่เขาก็ยังคงดูดีเช่นเคย และอาจจะดูดีมากขึ้นด้วยซ้ำ ไม่เหมือนกับเธอที่ดูโทรมลงกว่าตอนเรียนเพราะการทำงาน อีกทั้งการแต่งตัวของเธอก็มีเพียงเสื้อเชิ้ตแขนสั้นและกระโปรงเรียบๆง่ายๆแบบพนักงานออฟฟิศเท่านั้น ขอบคุณครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรผมจะเรียกเอง ชายหนุ่มบอกกับพนักงานแล้วเดินไปเลื่อนเก้าอี้ตัวข้างๆให้กับหญิงสาว เชิญนั่งครับพิมพ์ ขอบคุณค่ะ พริมายิ้มรับแล้วหย่อนตัวลงนั่งเกร็งๆด้วยอาการของคนที่ทำอะไรไม่ถูก ไม่รู้ว่าการที่เธอตามดุจดาวมาที่นี่จะทำให้ชายหนุ่มอึดอัดแค่ไหน และถึงแม้ว่าจะรู้จักกับลูอิสพอสมควร ทว่าการที่มานั่งเป็นก้างขวางคอของเขากับดุจดาวแบบนี้ ก็ทำให้เธอละอายใจจนไม่รู้จะทำตัวยังไง ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เธอน่าจะปฏิเสธดุจดาวไปเสียก็ดี วันนี้ลูอิสแต่งตัวดูดีมากเลยนะ ทำเอาซะพริมไม่กล้านั่งร่วมโต๊ะด้วยเลย พริมาบอกติดตลก สร้างบทสนทนามาคุยกับชายหนุ่มเพื่อไม่ให้บรรยากาศดีๆกลายเป็นบรรยากาศที่น่าอึดอัด พลางตากลมสวยก็มองดูรอบๆร้านอีกครั้ง จนเพิ่งสังเกตได้ว่าภายในร้านไม่มีลูกค้าโต๊ะอื่นเลยนอกจากโต๊ะของลูอิสที่เธอกำลังนั่งอยู่ในตอนนี้เท่านั้น ทั้งๆที่บรรยากาศในร้านก็ดี พนักงานก็บริการเยี่ยม แต่ลูกค้าหายไปไหนกัน ก็ไม่ได้ดูดีอะไรหรอก และพริมก็ไม่ต้องกังวลเลยนะ เพราะไม่ว่าพริมจะแต่งตัวแบบไหน พริมก็ดูสวยพอที่จะนั่งโต๊ะเดียวกับลุยได้อยู่แล้วล่ะ ปากหวานจริงๆ พริมาเอ่ยแซวอย่างเป็นกันเอง ทำเอาชายหนุ่มฉีกยิ้มแก้มแดงแล้วเฉไฉไปเรื่องอื่น เออ นี่ลุยสั่งอาหารเอาไว้แล้วนะ อีกเดี๋ยวพนักงานก็คงเอามาเสิร์ฟ หวังว่าพริมจะชอบเมนูที่ลุยสั่งนะ อืม ลูอิสสั่งอะไรมาพริมก็กินได้ทั้งนั้นแหละ ถ้าพริมเลือกกินเราก็คงไปออกค่ายอาสาด้วยกันไม่ได้หรอก ที่เธอมานั่งในร้านอาหารแห่งนี้ก็เพื่อตั้งใจมาเป็นเพื่อนดุจดาว ดังนั้นเรื่องเมนูอาหารจึงไม่ได้สำคัญสำหรับเธอ ขอแค่เป็นเมนูที่ดุจดาวชอบก็เพียงพอแล้ว นั่นสินะ ลูอิสมองใบหน้าหวานแล้วคลี่ยิ้มกับตัวเอง เพราะพริมาเป็นคนที่น่ารัก เรียบง่าย ไม่มากเรื่องเหมือนผู้หญิงคนอื่นๆที่เขาเคยเจอหรือรู้จัก การที่ได้ไปเข้าค่ายอาสากับหญิงสาว ทำให้เขาได้รู้จักเธอและเห็นเธอในมุมต่างๆ และทุกสิ่งที่เธอเป็นก็คือเหตุผลที่ทำให้เขาตกหลุมรักเธอตั้งแต่มหาวิทยาลัยปีที่3จนถึงตอนนี้ ขออนุญาตครับ ระหว่างที่ทั้งสองคนพูดคุยกัน พนักงานเสิร์ฟก็เดินเข้ามาพร้อมกับจานอาหารกลิ่นหอมฉุย ก่อนจะวางจานในมือที่มีอาหารหน้าตาน่ารับประทานลงบนโต๊ะ อาหารจานแรกมาพอดีเลย ถ้าพริมหิวพริมกินได้เลยนะ ลูอิสบอกกับหญิงสาวหลังจากที่พนักงานเสิร์ฟเดินออกไป ไม่เป็นไร พริมว่ารอดาวก่อนดีกว่า หืม ชื่อของบุคคลที่สามทำเอาลูอิสแปลกใจ เขานัดพริมามากินข้าวกันสองต่อสอง แล้วเกี่ยวอะไรกับรุ่นน้องของเขากัน รอดาว ทำไมเหรอ ก็ลูอิสนัดดาวเอาไว้ไม่ใช่เหรอ พอดีดาวไปซื้อของน่ะ อีกเดี๋ยวก็คงมาถึงแล้ว ไม่นี่ ลุยไม่ได้นัดดาวมานะ คนที่ลุยอยากกินข้าวเย็นด้วยวันนี้คือพริมต่างหากล่ะ ลุยเป็นคนขอให้ดาวนัดพริมให้เอง บางทีดาวอาจจะสื่อสารผิดพลาดไปละมั้ง อ้าวเหรอ เจ้าของใบหน้าหวานขมวดคิ้วงุนงง เธอมั่นใจว่าดุจดาวไม่ได้สื่อสารผิดพลาด แต่ก็น่าจะมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้คนเป็นน้องโกหกเธอ พริม โอเคใช่ไหม ที่เรานัดพริมมากินข้าวแบบนี้ อ๋อ โอเคสิ ว่าแต่ที่นัดพริมมาวันนี้มีเรื่องอะไรหรือเปล่า พริมาสะบัดความคิดเรื่องดุจดาวออกแล้วหันไปยิ้มจางๆให้ชายหนุ่ม ก็มีนะ ลูอิสเงียบไปเพียงครู่อย่างลังเล ก่อนที่ใบหน้าของเขาจะค่อยๆกลายเป็นสีแดงระเรื่อเมื่อเขินอายที่ต้องสารภาพความในใจกับหญิงสาว เฮ้อ ตอนแรกลุยว่าจะรอให้เรากินข้าวกันเสร็จก่อนแล้วค่อยบอก แต่ในเมื่อพริมถามมาแบบนี้ลุยก็คงเลี่ยงไม่ได้แล้วล่ะ เรื่องอะไรเหรอ สีหน้าที่ดูเหมือนจะหนักใจ แต่อีกมุมก็เหมือนกำลังมีความสุข ทำให้หญิงสาวอดลุ้นไม่ได้ว่าเขาจะพูดเรื่องอะไร พริมรู้ใช่ไหมว่าเราสองคนรู้จักกันมาได้3 ปีกว่าๆแล้ว ลุยเจอพริมครั้งแรกที่ชมรมค่ายอาสา ตอนที่พวกเราไปออกค่ายกัน มันทำให้ลุยรู้จักพริมมากขึ้น และในสายตาของลุย พริมเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยนะ อะไรเนี่ย จู่ๆก็มาชมกันแบบนี้อะนะ นี่ลูอิสจะบอกอะไรพริมกันแน่ หญิงสาวว่าขำๆ แต่เมื่อเห็นสีหน้าจริงจังของอีกคนก็ทำเอาเธอแทบจะพูดอะไรไม่ออก ลุยตกหลุมรักพริมตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้รู้จักกัน และอยากจะทำความรู้จักกับพริมให้มากกว่านี้ เป็นแฟนกับลุยนะพริม ลูอิสเลื่อนมือไปจับมือบางที่วางอยู่บนโต๊ะเบาๆ ทำเอาพริมาที่ไม่ทันตั้งตัวรีบดึงมือกลับด้วยความตกใจ พริมขอโทษ พริมไม่ได้จะ ไม่เป็นไร ลุยต่างหากที่ต้องขอโทษพริมที่จับมือโดยไม่ได้ขออนุญาตก่อน ไม่รอให้พริมาพูดจบ ลูอิสรีบพูดขึ้นมาทันทีเพื่อไม่ให้หญิงสาวรู้สึกไม่ดีต่อเขา เขารู้ดีว่าพริมาเป็นผู้หญิงแบบไหน จึงไม่ได้คิดมากหรือถือโกรธกับสิ่งที่เธอทำ เรื่องที่ลุยถามพริมไปน่ะ พริมยังไม่ต้องตอบตอนนี้ก็ได้นะ ลุยรอพริมได้ ขอบคุณนะลูอิสที่รู้สึกแบบนั้นกับพริม ลูอิสเป็นคนดีและเพียบพร้อมมากๆเลยนะ แต่ว่าตอนนี้พริมยังไม่อยากสนใจเรื่องอื่นมากกว่าเรื่องงานน่ะ พริมว่าเราสองคนเป็นเพื่อนกันดีกว่านะ พริมาให้คำตอบออกไปอย่างไม่ลังเล เพราะเธอเป็นเด็กกำพร้าที่สูญเสียพ่อแม่ไปตั้งแต่ยังเล็ก เธอโตมาด้วยความใจดีของลุงกับป้าข้างบ้านที่สนิทกับพ่อแม่ของเธอเป็นคนช่วยเลี้ยงดู เธอทำงานส่งเสียตัวเองเรียนตั้งแต่ประถมจนเข้ามหาวิทยาลัย และเมื่อเรียนจบเมื่อ6 เดือนก่อน เธอก็ตั้งใจกับตัวเองไว้ว่าจะทุ่มเทการทำงานเพื่อเก็บเงินเอาไว้เยอะๆ เพื่อใช้ในบั้นปลายชีวิต ดังนั้นเรื่องสำคัญที่สุดของเธอในตอนนี้ก็คือการทำงาน อีกอย่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมา เธอก็เข้าใจว่าลูอิสเป็นแฟนกับน้องสาวเธอ แม้ว่าบางทีจะแอบสงสัยในการกระทำของชายหนุ่มที่มีต่อเธออยู่บ้าง แต่เธอก็ไม่กล้าคิดอะไรไปไกลเกินกว่าคำว่าเพื่อนกัน ว่า เอาตามตรงเราก็ไม่ได้เตรียมใจมาฟังคำตอบนี้เลยนะ ลูอิสพูดติดตลก เขาแกล้งหัวเราะขำขันเพื่อกลบเกลื่อนความเสียใจของตัวเอง แม้ว่าจะเจ็บที่ถูกปฏิเสธ ทว่าเขาก็ยอมรับในคำตอบของพริมา และไม่อยากแสดงอาการอะไรให้อีกฝ่ายรู้สึกผิดที่ทำตามหัวใจตัวเอง พริมขอโทษจริงๆนะลูอิส ขอโทษที่ให้คำตอบอย่างที่อยากได้ยินไม่ได้ ไม่เป็นไรเลย ขอบคุณพริมนะที่กล้าบอกลุยตรงๆ เป็นแบบนี้ค่อยโล่งใจหน่อย ลุยจะได้ไม่ต้องทนเก็บความรู้สึกเอาไว้คนเดียวอีกแล้ว ถึงจะไม่ได้อยู่ในสถานะคนรัก แต่อย่างน้อยเขาก็ดีใจอยู่บ้างที่ยังได้อยู่ข้างๆหญิงสาว คอยดูแลและได้พูดคุยกับเธอในฐานะของเพื่อน โอเคจริงๆใช่ไหมเนี่ย พริมารู้ดีว่าไม่มีใครไม่เสียใจที่ถูกปฏิเสธ แต่เธอแค่อยากมั่นใจว่าลูอิสจะไม่คิดมากกับเรื่องวันนี้ เพราะหลายคนที่อกหักจากความรักก็มักจะทำเรื่องร้ายๆกับตัวเอง ซึ่งเธอไม่อยากให้ลูอิสทำแบบนั้น โอเคสิ ชายหนุ่มยิ้มให้คนตรงหน้าสบายใจ ว่าแต่ลุยขอถามอะไรพริมหน่อยได้หรือเปล่า คือมันเป็นเรื่องที่ลุยสงสัยมานานแล้วน่ะ แต่ก็ไม่กล้าและไม่มีโอกาสถามพริมสักที ได้สิ เรื่องอะไรหรอ ที่ผ่านมาลุยซื้อของฝากดาวเอาไปให้พริมอยู่บ่อยๆนะ แต่ว่าพริมไม่เคยรับของจากลุยเลย เพราะอะไรเหรอ พริมคงไม่ได้รังเกียจลุยหรอกใช่ไหม ของเหรอ คิ้วสวยขมวดเข้าหากันอีกครั้ง เธอไม่เข้าใจว่าชายหนุ่มหมายถึงของอะไร ถ้าเป็นขนมที่ดุจดาวเอามาให้ เธอก็รับเอาไว้ทุกครั้งและยังฝากคำขอบคุณไปให้ลูอิสเสมอ ไม่เป็นไร พริมไม่ต้องตอบลุยก็ได้ แต่ลุยอยากบอกพริมนะว่าทุกอย่างที่ลุยซื้อให้พริมน่ะ มันคือความตั้งใจจากลุย และลุยไม่อยากให้พริมปฏิเสธอีก แม้ว่าที่ผ่านมาพริมจะไม่รับมันไว้ก็ไม่เป็นไร แต่หลังจากนี้ลุยขอให้พริมรับเอาไว้ได้ไหม ในฐานะของเพื่อน ลูอิสตัดบทเมื่อเห็นว่าหญิงสาวดูอึกๆอักๆกับคำถามของเขา ถ้าหากพริมาไม่อยากตอบ เขาก็ไม่อยากจะเซ้าซี้ให้เธอรู้สึกรำคาญ ส่วนพริมาเองที่กำลังจะถามต่อและอธิบาย พอเห็นว่าชายหนุ่มไม่อยากจะฟังคำตอบของเธอแล้ว จึงเก็บความสงสัยเอาไว้และเอออตามน้ำไป ได้สิ พริมาพยักหน้ารับด้วยรอยยิ้ม แต่รอยยิ้มที่จริงใจนั้นกลับทำให้หญิงสาวอีกคนที่แอบมองดูพวกเขาอยู่ข้างหน้าร้านยืนกระฟัดกระเฟียดและกระทืบเท้าด้วยความไม่พอใจ เวลาผ่านไปพักใหญ่ พริมาเดินออกมาจากร้านอาหารหลังจากที่ได้พูดคุยกับลูอิสจนเข้าใจซึ่งกันและกัน ทันทีที่เจ้าของร่างบางเปิดประตูออกมา ดุจดาวที่ยืนรออยู่หน้าร้านอย่างใจจดใจจ่อก็รีบเดินเข้าไปหาหญิงสาวรุ่นพี่ทันที พร้อมกับคำถามที่อยู่ในใจของเธอและต้องการจะเอ่ยถามคนเป็นพี่ให้รู้ เป็นยังไงบ้างพี่พริม ตกลงตอนนี้พี่ทั้งสองคนเป็นแฟนกันหรือยัง คนที่ในใจกำลังเดือดปุดๆเพราะภาพที่ดูสนิทสนมของคนสองคนในร้านอาหารแสร้งยิ้มออกมา แฟนเฟิร์นอะไรกัน พี่กับลุยเราก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนั่นแหละ พริมาตอบตามจริงแล้วดุน้องสาวเบาๆ แล้วนี่ทำไมดาวไม่บอกพี่ตรงๆล่ะว่าลุยเขานัดพี่มากินข้าวเพื่อจะพูดเรื่องนี้ ทำไมเราต้องโกหกพี่ด้วยว่าให้มาที่นี่เป็นเพื่อนเรา หืม ดาวขอโทษ ดาวก็ไม่ได้ตั้งใจจะโกหกพี่พริมหรอก แต่ถ้าดาวบอกตรงๆ ดาวก็กลัวพี่พริมไม่มานี่ ดาวตกปากรับคำกับพี่ลุยเอาไว้แล้ว ไม่อยากทำให้เขาเสียใจ เอาเถอะ แต่ครั้งหน้าดาวอย่าทำแบบนี้อีกนะ ถ้ามีอะไรก็บอกพี่มาตรงๆ ส่วนพี่จะตัดสินใจยังไงเดี๋ยวพี่จัดการต่อเอง เข้าใจไหม ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ดุจดาวลากเสียงยาวแล้วโผล่เข้ากอดคนเป็นพี่สาวเหมือนคนสำนึกผิด ครั้งหน้าดาวจะบอกพี่พริมตรงๆนะ ว่าแต่ดาวเห็นพี่พริมนั่งคุยกับพี่ลุยอยู่พักนึงเลย คุยอะไรกันบ้างหรอ ก็ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบทั่วๆไปน่ะ เออ แล้วลูอิสเขาพูดเรื่องที่พี่ไม่ยอมรับของจากเขาด้วยนะ เขาบอกว่าเป็นของที่ฝากดาวเอามาให้พี่ แต่พี่ไม่เคยรับเอาไว้เลย เขาหมายถึงของอะไร ดาวพอจะรู้หรือเปล่า พริมาถอนกอดออกเมื่อฉุกคิดเรื่องที่ยังติดค้างความสงสัยเอาไว้ ตากลมมองหน้าอีกคนอย่างไร้เดียงสา ดุจดาวที่รู้อยู่เต็มอกว่าชายหนุ่มพูดถึงเรื่องอะไร แต่ก็ตีเนียนแกล้งทำเป็นไม่เข้าใจ ไม่รู้เลยค่ะ เพราะของที่ดาวเอามาให้พี่พริม ดาวก็เห็นพี่พริมรับไปทุกครั้งนะ แล้วพี่พริมตอบพี่ลุยไปว่ายังไงเหรอคะ พี่ไม่ได้ตอบน่ะ พอดีลูอิสเขาเปลี่ยนเรื่องคุยไปซะก่อนก็เลยไม่ได้พูดกันต่อ เหรอคะ ดาวว่าพี่ลุยอาจจะแอบดื่มไวน์ระหว่างที่รอพี่พริมแน่ๆ ถึงได้พูดอะไรเรื่อยเปื่อยแบบนั้น อย่าไปใส่ใจเลยค่ะ ดุจดาวลอบยิ้มอย่างพอใจ เรื่องวันนี้ดูจบลงด้วยดีและเป็นไปตามที่เธอต้องการ แต่ถึงแม้จะได้ยินว่าทั้งคู่ไม่ได้ตกลงคบกัน เธอก็ยังไม่วางใจที่จะปล่อยให้ชายหนุ่มที่เธอหมายปองเอาไว้ได้ใกล้ชิดกับพริมาอีกครั้ง แม้ว่าจะเป็นแค่ในฐานะเพื่อน เธอก็ไม่ยินดี ไวน์ในขวดถูกรินลงแก้วแล้วกระดกเข้าปากอย่างต่อเนื่องหลังจากที่พริมาเดินออกจากร้านไป แม้จะบอกว่ายอมรับได้ในคำตอบของหญิงสาว ทว่าก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่เสียใจ ก็เขารักของเขามาตั้งหลายปี จะให้ตัดใจง่ายๆและลืมความรู้สึกทั้งหมดที่มีเพียงไม่กี่นาทีได้ยังไงกัน ลูอิสแกว่งแก้วในมือไปมา แล้วยกน้ำสีแดงองุ่นที่เหลืออยู่ก้นแก้วเข้าปากอีกครั้งจนหมด ทั้งที่เวลาเพิ่งจะผ่านไปได้ไม่นาน ไวน์ที่ดื่มลงไปเพียงจะแค่แก้วที่สอง ทว่าก็ทำให้คนที่ไม่ใช่หนุ่มนักดื่มและไม่เจนจัดเรื่องแอลกอฮอล์เริ่มจะมึนขึ้นมาเล็กน้อย ชายหนุ่มละมือจากแก้วไวน์ ล้วงไปหยิบเครื่องมือสื่อสารในกระเป๋าขึ้นมาดูเมื่อมีเสียงแจ้งเตือนข้อความดังขึ้น ใบหน้าที่เริ่มขึ้นสีแดงเพราะพิษแอลกอฮอล์คลี่ยิ้มเล็กน้อย เมื่อเห็นว่ามันเป็นข้อความจากหญิงสาวที่เขาเพิ่งจะเพิ่มเธอเป็นเพื่อนทางแอปพลิเคชันแชทเมื่อครู่ แต่ว่าเมื่อได้อ่านสิ่งที่อีกคนส่งมา รอยยิ้มบนใบหน้าหล่อก็ค่อยๆเลือนหายไป ลูอิสนิ่งงันไปชั่วขณะเหมือนกับคนที่สติหลุดออกจากตัว เพราะข้อความที่หญิงสาวส่งมา มันเป็นข้อความที่ทำร้ายหัวใจของเขาให้แตกสลายจนแทบไม่เหลือชิ้นดี ความเจ็บปวดจากข้อความที่ได้รับทำให้ลูอิสเปลี่ยนมารินไวน์ใส่แก้วแล้วกระดกมันแก้วแล้วแก้วเล่า เขาดื่มอย่างหนักกลืนไวน์ลงคอดังอึกๆเหมือนเป็นน้ำเปล่าคล้ายคนเสียสติ กระทั่งไวน์ในขวดหมดลงจนหยดสุดท้าย ภาพที่เคยชัดเจนตรงหน้าก็พร่ามัวและทับซ้อนกันจนมองไม่ออกว่าอะไรเป็นอะไร สองขาแกร่งเดินโซซัดโซเซออกจากร้าน ท่าทางของเขาดูน่าเป็นห่วงจนพนักงานหลายคนเข้ามาถามและอาสาเรียกรถให้ด้วยความหวังดี แต่ทว่าลูอิสก็โวยวายใส่พนักงานจนไม่มีใครคนไหนกล้าเข้ามายุ่งกับเขาอีก ชายหนุ่มพยายามพยุงตัวให้เดินไปที่รถด้วยความลำบาก ครั้นเมื่อถึงก็ไม่รอช้ารีบเข้าไปนั่งในรถและขับออกจากร้านไป รถยนต์คันหรูเคลื่อนตัวออกมาด้วยความเร็ว เวลาผ่านไปเพียงไม่นานแอลกอฮอล์ที่ดื่มเข้าร่างกายก็เหมือนจะออกฤทธิ์มากขึ้น จากที่เห็นเพียงภาพซ้อนทับ ตอนนี้ราวกับโลกทั้งใบมันหมุนติ้วๆ ไฟรถที่วิ่งอยู่บนถนนก็วูบไปวาบมาเสียจนน่าเวียนหัว จริงอยู่ที่ว่าการดื่มมันช่วยทำให้ลืมเรื่องทุกข์ใจไปได้ แต่ว่ามันก็แค่ระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น เพราะสิ่งที่ตามมามันคือความทรมาน ซึ่งมากกว่าความเจ็บปวดที่เกาะกินอยู่ในใจ อาการคลื่นไส้ทำให้อาหารที่กินไปก่อนหน้านี้กำลังจะขย้อนออกจากปาก ลูอิสที่มีสติเหลืออยู่น้อยนิดกลั้นมันเอาไว้ มือข้างหนึ่งผละจากพวงมาลัยมาควานหาถุงพลาสติกเพื่อรองรับอาเจียนของตน ดวงตาสีน้ำตาลอ่อนละสายตาจากท้องถนนกวาดตาไปทั่วรถ จนเมื่อเจอมันและกำลังจะหันกลับไปมองด้านหน้า แสงไฟสว่างจ้าจากรถบรรทุกขนาดใหญ่ก็สาดส่องเข้ามาพร้อมกับเสียงแตรรถที่ดังสนั่นแข่งกับเสียงฟ้าฝน ลูอิสรีบหักพวงมาลัยหนี ทว่าก็ไม่อาจฝืนชะตากรรมของตัวเองไปได้ รถยนต์ที่เขาขับปะทะเข้ากับรถบรรทุกอย่างจัง ก่อนที่ภาพทุกอย่างตรงหน้าของชายหนุ่มจะเลือนรางหายไปในความมืด เช่นเดียวกับลมหายใจของเขาที่ค่อยๆโรยรินและดับลง